เจาะลึก Daredevil และ The Punisher เพื่อนรักเพื่อนร้ายต่างขั้วอุดมการณ์ความยุติธรรม ทั้งสองมีความแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันในคลิปนี้ครับ เริ่มกันที่ Daredevil MattMurdock ความยุติธรรมในกรอบของกฎหมาย แมตต์เมอร์ด็อกนะครับเป็นทนายขั้นเทพที่เชื่อว่ากฎหมายคือสิ่งสำคัญในการรักษาความยุติธรรม แม้ว่าเขาจะใช้บทบาทของ Daredevil ในการต่อสู้กับอาชญากรรม แต่เขาก็ยังเคารพหลักการทางศีลธรรมและพยายามทำให้ระบบยุติธรรมทำหน้าที่ของมัน และเขาไม่รับฆ่าคน โดย Daredevil นะครับใช้ความรุนแรงในการต่อสู้ก็จริง แต่เขาจะไม่ฆ่าศัตรูครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยควรจะได้รับโอกาสในการไถ่บาปและการสังหารจะทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่ต่างกับเหล่าอาชญากร และเขาก็ยังศรัทธาในศาสนา โดยแมตต์เป็นคาทอลิกที่มีความขัดแย้งภายในเกี่ยวกับบทบาทของเขาในฐานะศาลเตี้ย และเขาก็มักจะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าการใช้ความรุนแรงของเขานั้น ถือว่าเป็นบาปหรือไม่ มาต่อกันที่ The Punisher ครับผมหรือ Frank Castle ความยุติธรรมที่ไร้ปราณี แฟรงค์นะครับเป็นคนที่ไม่เชื่อในระบบกฎหมาย เพราะเขาเคยเป็นทหารที่สูญเสียครอบครัวไปจากอาชญากรรม และเขาเห็นว่ากฎหมายไม่สามารถให้ความยุติธรรมได้จริง เพราะอาชญากรจำนวนมากหลุดรอดจากการลงโทษทำให้ทุกการลงมือของเขานะครับมักจะใช้วิธีสุดโต่งโดย The Punisher ไม่เพียงแต่ต่อสู้กับอาชญากร แต่เขายังสังหารอาชญากรโดยไม่ลังเล โดยเขาเชื่อว่าการกำจัดพวกอาชญากรให้หมดสิ้นถือเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้สังคมนั้นปลอดภัย และเขาเป็นนักล้างแค้นมากกว่าเป็นศาลเตี้ย แฟรงค์ไม่ต้องการเป็นฮีโร่ เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อสังคมเหมือนแดร์เดวิล แต่เขาต้องการแก้แค้นและกำจัดพวกที่มองเขาว่าเป็นศัตรูโดยตรงนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าสองตัวละครนี้จะมีอุดมการณ์ที่ต่างกันสุดขั้ว แต่เขาก็จะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและลึกซึ้งครับผม ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีกันในบางช่วงเวลา แม้ว่าจะมีความขัดแย้งในการทำงานร่วมกัน และหากว่าทุกคนนะครับอยากเห็นว่าพวกเขานั้นแตกต่างกันอย่างไร ก็สามารถไปหาดูเรื่องราวของเขาผ่าน Daredevil และ The Punisher ได้บน DisneyPlus Hotstar นะครับผม เอาละครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับคู่หูคู่กัดคู่นี้ ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกับเราหน่อยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง